สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านผมอยากจะเชิญพี่น้องเข้ามาร่วมนมัสการฟังคำเทศนาและรับไฟในงานฟื้นฟูออนไลน์นะครับผมอยากจะเชิญพี่น้องมาร่วมนะครับในวันที่สี่ เดือนธันวาคมที่ประเทศไทยจะเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงและที่ยุโรปจะเป็นเวลาเช้าตรู่นะครับพี่น้องอยากเชิญพี่น้องมานมัสการร่วมกับผมและเรามาฟังคำสอนเราได้รับการท้าทายหนุนใจและผมจะวางมือขอพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแตะต้องพี่น้องขอการทรงสถิตของพระเจ้ามาเยี่ยมเยียนพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนในโลก อยู่ที่จังหวัดใดประเทศใดหรือในเมืองใดก็ตามนะครับเชิญเข้ามาพบกันนะครับวันที่สี่ ธันวาคมนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าที่ประเทศไทยและเช้าตรู่ที่ ยุโรปนะครับพระเจ้าอวยพรครับพบกันนะครับ